ท่านผู้ชมคะก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้พบกับรายการต่อไป ขอแจ้งรายการที่น่าสนใจสำหรับวันพรุ่งนี้ให้ทราบก่อนนะคะ พรุ่งนี้เปิดสถานีเวลา 11นาฬิกา50นาทีเสนอรายการข่าวกลางวัน จบแล้วรายการจุดประกาย รายการตรึงใจ รายการบันเทิงมื้อเที่ยง ภาพยนตร์จีนเรื่องรักต้องห้าม เป็นรายการสุดท้ายสำหรับภาคกลางวันวันพรุ่งนี้นะคะ และรายการต่อจากนี้ไปเสนอรายการหลายเลี้ยวเชียวนะวันอาทิตย์ เมื่อจบรายการนี้แล้วพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้แพร่ภาพเพื่อเสนอข่าว สาระ และความบันเทิง มาตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา บัดนี้ไทยทีวีสีช่อง 3 ขอยุติการแพร่ภาพลงแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามรายการต่างๆ ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
起来，不愿做奴隶的人们，把我们的血肉筑成我们新的长城。中华民族到了最危险的时候，每个人被迫着发出最后的吼声。起来，起来，起来！我们万众一心，冒着敌人的炮火前进，冒着敌人的炮火前进，前进，前进，进。
SKC เท่านั้นนะคะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะบางทีอยากได้แบบน้ำใส ใส่น้ำจิ้มแจ่วเราก็ต้องเตรียมอะไรข้าวคั่วเตรียมพริกคุณผู้ชมจัดไปเลยจ้านี่เตรียมพริกแห้งมาแล้วคั่วมาหอมทำเองมันหอมกว่าเยอะ
ใช่ แล้วคือจริงๆถ้าเราไม่มี SKC ที่เราตำต้องตำแล้วก็โอ้ทำอะไรหลายอย่างมันยุ่งยากมันด้วย
ใส่เข้าไปรับประกันทั้ง1 ปีเต็มๆแล้วก็ปั่นได้เลย
ใช้งานง่ายนะคะเพียงแค่บอกเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากนะคะกับ SKC ตัวนี้โปรดี1แถม1ด้วย
ใช่คุณผู้ชมถ้าคุณอยากได้แบบยาวแค่ไหนหรือว่าละเอียดมากๆนะเนี่ยตามใจแฟนเพลงเลยจ้า
ได้จ้า